สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดปากบ่อ ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จุดนี้คือเสาหงส์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญ วัดนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับเดิมเป็นสำนักสงฆ์ชื่อวัดสามงาม โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้สักทองนะครับเป็นใบเสมาแบบเดียวจึงเรียกว่าวัดลาด ทางขึ้นจะเป็นพญานาคสองตนนะครับ ฐานทาสีทอง พาชมบรรยากาศโดยรอบอุโบสถ จะเป็นงานไม้แกะสลักทั้งหลังนะครับภายในจะมีพระประธานกว้าง สี่สิบหก นิ้วสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้านนี้จะเป็นเพดานย่อมุมนะครับประดับด้วยโคมไฟเป็นงานไม้สัก ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มประตูแกะสลัก มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ เป็นงานไม้แกะเหมือนเหมือนกัน พาชมบานหน้าต่างนะครับ เป็นงานไม้แกะสลักสามชั้นถึงสี่ชั้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อโตและพระศิวลี ด้านนี้จะเป็นพระพุทธอนันตชินมงคลชัย สมเด็จโตแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ อยู่ในบริเวณใกล้กับอุโบสถ ด้านนี้จะเป็นศาลพ่อปู่เทพารักษ์นะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะได้ ด้านนี้จะเป็นกลุ่มเจดีย์สีทองนะครับแบบมอญ ภายในจะมีพระพุทธรังสีอยู่นะครับ ด้านหลังจะเป็นคลองจำปาและมีศาลาท่าน้ำสองหลังนะครับ คลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ